เอ่อเรียนพี่ออนะฮะพี่ออน่าจะอาวุโสสุดนะฮะ เรียนพี่ออนะ เรียนอาจารย์ อาจารย์เบิร์กนะฮะประธานทอซึมนะอาจารย์ออฟนะครับ แล้วก็ อาจารย์นันฮะ ที อาร์ บี ขอบคุณที่เชิญมาบรรยายวันนี้นะครับ ก็ หัวข้อที่ได้รับมอบหมายคือเรื่องของ shoulder injection นะครับ ซึ่งพวกเราก็รู้ว่า shoulder injection เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะ เพราะ shoulder เราถือเป็น ถ้าลองมาจาก hip เนี่ยที่ฉีดยากนะ ลองมาก็คือ shoulder เพราะมันเป็น deep joint นะครับนะ เมื่อกี้อาจารย์ออฟพูดไปละเรื่องของการใช้อัลตราซาวด์นะครับ ซึ่งมันมันก็ไม่ได้มีทุกที่อัลตราซาวด์นี่นะในทาง practice อย่างขนาดตัวอาจารย์ออฟเองก็ ฉีดไม่ค่อยบ่อยใช่ไหมอาจารย์ออฟก็ blind เอาเหมือนกันนะ นะอันนี้ก็เป็น ยาตัวใหม่ใน ในตลาดนะฮะ ก็ welcome นะฮะ Ostenil นะฮะ นะครับ จริงๆ Ostenil ไม่ใช่ยาใหม่นะ มันเป็นยาที่อยู่ มาใน ตลาดเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ ถือว่าเป็นยาที่ค่อนข้างอยู่มานานนะครับ ยาที่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยโดยทั่วไปแล้วไม่ถ้าไม่โดนถอนก่อนนะฮะแปลว่าเป็นยาที่ proof นะ เหมือนกับเรามี long term study อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ อยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันแปด register ไว้แล้ว ยังก็รู้ว่าจะหลุด <laughs> register ตั้งแต่ ศูนย์แปด สิบสอง ปีต่อมานะ ยาวแกนหลุดไป Ostenil เข้ามานะ เตรียมการไว้เรียบร้อยนะ ก็อันนี้ก็มี unique นะ visco elastic property นะครับ นะอันนี้ผมเกริ่นคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลงลงที่ detail นะก็คือ การที่โมเลกุลเล็กเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันจะได้ทั้งสอง property mechanical property กับเรื่องของ biological effect นะครับ ในเคสเป็น โอ เอ เนี่ยก็ prove ว่ามันช่วยได้จริงนะ คนไข้เกินกว่าครึ่งที่จะมี response ตั้งแต่การฉีดครั้งแรกนะครับ อาการเจ็บจะดีขึ้นที่ประมาณวันที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นยาที่ safe นะ นะอันนี้เรามาลงเรื่อง tricks ในการฉีด shoulder นะ เวลาเราฉีด shoulder อันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าจะฉีดเข้าช่องไหนนะ ที่เมื่อกี้อาจารย์ออฟพูดมาแล้วมันมี เอ ซี joint ใช่ไหมฮะมี shoulder joint มี subacromial space นะครับ วิธีเลือกเคสก็คือเราจะดูว่าคนไข้เป็นอะไร นะ ถ้าคนไข้เป็น โอ เอ shoulder นี่ชัดเจนนะ ฉีดเข้า intra-articular นะครับ แต่ว่าเหนือขึ้นเหนือขึ้นกว่านั้นเนี่ยก็คือ rotator cuff มันขวางอยู่ ช่องใต้นั้นคือช่อง subacromial space นะครับ เราก็จะฉีดในเคสที่เป็น โรค subacromial disease ทั้งหลาย เช่น impingement นะฮะ rotator cuff นะฮะหรือ calcific tendinitis นะพวกนี้เนี่ย อาการก็จะคือมันคือโรคใต้หลังคา นะคนไข้จะมีอาการชัดๆเจ็บเวลาเอาแขนยกขึ้น เพราะพวกนี้ว่ายกขึ้น tuberosity มันจะไปชนหลังคานะฮะแต่ว่าถ้าโรคที่อยู่ในจอยเนี่ยมันจะเอฟเฟกเรื่อง rotation มากกว่า นะครับงั้นวิธีการดูง่ายๆคือเวลาตรวจร่างกาย ถ้าคนไข้ impingement frozen shoulder พวกนี้แนวโน้มคือเราจะฉีดเข้าจอยนะเราดูคนไข้ถ้า motion ในแนวนี้นะฮะแล้วเจ็บแล้วติดนะครับอันนี้คือโรคที่อยู่ intra-articular แต่ว่าโรคที่ใต้หลังคาคือพวก impinge rotator cuff calcium deposit พวกเนี้ยก็คือจะ limit เวลา elevate กับ internal rotate นะครับนะ งั้นก็เดี๋ยวเราจะพูดไปทีละจุดนะกรณีที่เราไม่มี ultrasound นะครับ อันนี้คือเทคนิคที่จะแนะนำในการฉีด superomedial เพราะว่าผมก็ลองฉีดมาหลายอันแล้วนะแล้วก็ทำ study เพราะว่าการฉีดเข้าจากด้านบนตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะง่ายที่สุด เพราะว่ามันจะตัดปัญหาเรื่องของ เอ่อ เรื่องของช่องแคบ สมมติเราเจอคนไข้ โอ เอ shoulder เนี่ยช่องด้านบนเนี่ยยังไงก็จะไม่แคบ นะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมอยู่นะและหลักการในการฉีดก็คือเราก็จะใช้ เข็มเนี่ยนะฮะ นะฉีดขึ้นจากด้านบนนะครับ แล้วก็จะลงมาด้านล่างนี้เอียงมุมประมาณ สามสิบ องศา นะครับ นะอันนี้ก็เราทำ study นะครับเพราะว่าวิธีนี้เนี่ย accuracy ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะมีเข็มหลายไซส์นะครับนะ ผมคิดว่าเข็มไซส์ที่ฉีดแล้วสบายมือลื่นเนี่ยก็คือเบอร์ยี่สิบห้านะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มันก็ได้ แต่คนไข้เจ็บมากกว่านะครับ และอย่างการใช้เข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียความรู้สึก ของการฉีดเข้าจอย เพราะว่าถ้าเข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยเราฉีดยังไงมันก็เข้าถูกไหมฮะสมมุติเราไปฉีดโดน rotator cuff สมมติเราไปฉีดเข้า fat pad เราก็ยังฉีดได้อยู่ เพราะว่ารูมันใหญ่ แต่ว่าถ้าเราฉีดเข็มเบอร์เล็ก ถ้าเราเข้า soft tissue หรือเข้า cuff เนี่ยมันจะฉีดไม่ออก มันจะรู้สึกแน่น อันนั้นเราก็อย่าเดินยานะครับ มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เวลาไข้ฉีด shoulder แล้วเจ็บมาก เพราะว่ามันเข้าบางทีเข้า bicep บางทีเข้า cuff นะฮะ อันนี้ก็จะเจ็บมากนะครับ งั้นเข็มที่ผมแนะนำนะฮะสำหรับตัวฉีดบริเวณปานกลางหรือเล็กเนี่ยใช้เบอร์ยี่สิบห้าโอเคนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ เอออย่างที่เมื่อกี้ตอนแรกอาจารย์นันพูดถึง paper หนึ่งใช่ไหมที่ใช้แอร์ การใช้แอร์เนี่ยช่วยได้นะฮะมันช่วยทำให้เราเนี่ยได้ feeling ว่าฉีดลมเข้าไปก่อนเบาๆเนี่ยมันจะไม่มี resistance นะครับ ก็คือฉีดแล้วมันฟึด บางทีเราจะได้ยินเสียงเหมือนผายลมนะ เบาๆ รู้สึกว่าฟึดเข้าไปในจอยนะหรือบางทีเราฉีดตรงนี้ปุ๊บมัน feeling ไปไปตรงอีกข้างๆ ตรงที่มือจับอยู่ด้านหน้า อันนี้เรารู้รู้สึกแล้วว่ามันอยู่ในจอยแน่นอนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยเดินยานะครับ อันนี้ทำให้มันเพิ่มความแม่นยำนะฮะแล้วก็ทำให้การฉีดเนี่ย accuracy สูงขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือตัว superomedial approach นะครับเอียงมุมประมาณ สามสิบ องศานะฮะทิศทางจะชี้ไปที่ตรง ตำแหน่งของ epicondyle ทำไม epicondyle เพราะว่าอันนั้นคือ axis ของ humerus นะครับเวลาเราฉีด เพราะว่าถ้าเราเอียงผิดเอียงหลังไปส่วนใหญ่เราเอียงหลัง พอเอียงหลังปุ๊บมันจะหลุดมันไม่เข้าข้อ เพราะหัวไหล่เราเนี่ยมันจะอยู่ค่อนด้านหน้า นะครับงั้นตอนฉีดเนี่ยมองจากด้านบนนะฮะแล้วการฉีดอีกอย่างอันนี้ก็คือว่าเราเข้าจากด้านหลัง คนไข้จะไม่ค่อยเสียวนะฮะถ้าหมอเข้ามาแบบถือเข็มมาเงี้ยนะแล้วเผชิญหน้ากับคุณป้าเนี่ยคุณป้าแกใจสั่นตั้งแต่หมอกำลังจะฉีดกันแล้วมันเห็นเข็มเนี่ย งั้นอันนี้เราจะเข้าด้านหลังขอโทษนะ ไอ้ไม้นี้ นะ อันนี้ไม้ fellow ผมนะฮะ เปิดหน้าดิเปิดหน้าตานี่ขายขายของเออหน้าตาดี จบจากศรีราชา อันนี้นะเวลาฉีดเนี่ยนะฮะไม้สูตรไม้มาก็งี้ เวลาฉีดเนี่ยเราเข้าจากด้านนี้ใช่ไหมฮะนะ เข็มเอ้ยอย่าเตะสายด้านหลุดนะ นะเข็มเราจะเข้าแบบด้านบนนะแล้วเวลาเราฉีดเนี่ยคนไข้ก็จะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยจะต้องโอบอย่างนี้นิดนึง เพราะอะไรฮะเพราะว่ามือเราเนี่ยมันจะสะดวกแล้วคนไข้จะไม่เซนะครับหมอจะประคอง ส่วนใหญ่จะเป็นป้าไม่ต้องกังวลมากโอบได้นะ แล้วฉีดเข้าด้านบนแต่ว่าถ้าฉีดจากด้านหน้าเนี่ยก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือคนไข้กลัวสองคือฉีดด้านหน้าเนี่ยมี study แล้วเพราะว่ามันเจ็บกว่าอย่างที่อาจารย์ออฟพูดว่าก็ด้านหน้ามันจะมี structure ที่ทำให้เจ็บก็คือ bicep rotator interval ตำแหน่งนี้มี nerve supply เยอะ ฉีดจากด้านหลังไม่มี structure อะไรเลยนะครับ แต่ paper บอกว่าฉีดจากด้านหลังเนี่ยโอกาสเข้าน้อยที่สุด เพราะว่าหนึ่งเข็มมันหัวไหล่เราอยู่ค่อนด้านหน้าใช่ไหมเข็มจากด้านหลังเนี่ยบางครั้งมันลึกไม่พอ นะครับมันไม่เข้าข้อนะ ฉีดจากด้านหน้าเนี่ยโอกาสเข้าสูงแต่ปัญหาคือเจ็บ นะครับแล้วก็มี structure ก็คือ bicep rotator interval นะ ฉีดจากด้านบนเนี่ยเพราะว่าเจ็บน้อยที่สุดนะ accuracy เนี่ยสูงที่สุดนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็น paper ที่อ้างถึงก็คือเรามีการ study เพราะว่าถ้าฉีดจากด้าน บนนะกับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ฉีดจากด้านหน้าเนี่ยมันชอบแทงโดน bicep อันนี้ bicep นะ โอกาสโดน bicep เนี่ยค่อนข้างสูงฉีดจากด้านบนเนี่ยโอกาสโดนน้อยกว่ากับฉีดจากด้านหลังนะครับโอกาสเข้าเนี่ยประมาณสัก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะที่จะเข้าข้อได้นะครับฉีดจาก superomedial นะ นะอันนี้ก็เป็น paper ที่พูดถึงนะ อันนี้ก็เป็นเราทำ study ใน cadaver ก่อนนะก่อนที่จะมาฉีดคนไข้จริงก็คือเราใช้อาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็ดูทิศทางของเข็มนะตัวนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศานะครับแล้วก็เอียงค่อนไปด้านหน้านะครับพอยไปเจอตรง lateral epicondyle จุดที่จะเข้าตรงนี้ถ้าเราคลำดูนะบนด้านบนหัวไหล่เราลองคลำดูเนี่ยมันจะมีหลุมอยู่นะ หลุมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมถูกไหมฮะ จากมุมสามเหลี่ยมเนี่ยมาหนึ่งเซน นะฮะอย่าไปใกล้สามเหลี่ยมมากเพราะใกล้ตรงปลายมากลงไปมันก็จะชน bone นะครับถอยมา medial ประมาณเซนหนึ่งนะและเอียงมุมประมาณ สามสิบห้า องศา ถอยที่ตรงตำแหน่ง lateral epicondyle นะครับ ถ้าเราใช้เข็มธรรมดาเนี่ยที่ โอ พี ดี เข็มเบอร์ ยี่สิบห้า นิ้วครึ่งนะครับมันจะมิดเข็มพอดี นะครับนะอันนี้คือจาก study ก็คือมันความยาวเนี่ยประมาณเข็มนิ้วครึ่งเนี่ยจมพอดีนะฮะ นะครับ แล้วถ้าให้ดีก็คือเวลาเราลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราชนตัว stopper คือ cartilage นะฮะอันนี้คือเข้าข้อแน่นอน เพราะถ้าเข็มเข็มชน cartilage เนี่ยเข็มยี่สิบห้าไม่ได้ทำร้าย cartilage ไม่ต้องกลัวมันแตะโดน cartilage ก็ไม่เจ็บด้วยเพราะไม่มี nerve supply แล้วแตะโดนเบาๆนะฮะพอรู้ว่าเอ้ยนี่ชน cartilage แล้วก็ถอยมิลเดียวแทบจะไม่ต้องถอยอะเพราะเวลาเดินยาเนี่ยมันจะผลักเข็มเราอยู่แล้วนะฮะผลักถอยนี้ก็เดินยาก็จะเข้าได้นะครับ นะอันนี้คือตัวที่อยากแชร์ให้ดูเรื่องการฉีดนะก็คือทิศทางก็จะเป็นแบบนี้นะผ่าน rotator cuff ตรงที่เมื่อกี้อาจารย์เบิร์กพูดถ้าผ่าน cuff ตำแหน่งที่เป็น muscle เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาไม่ได้เจ็บอะไรไม่ได้ trauma นะครับและทิศทางก็คือจะผ่านตัว muscle ของ rotator cuff แล้วก็จะชนตัว humeral head นะครับอันนี้คือ superomedial approach นะครับ อีกอันหนึ่งที่อาจารย์ออฟพูดถึงก็คือ posterior นั้นจริงพวกเราก็เชี่ยวชาญกับเรื่องเข้า posterior เพราะว่าเราใช้กล้องส่องสมมุติกลายเป็นหมอหัวไหล่เนี่ยก็จะเข้ารูนี้เป็นรูแรกนะครับ ก็คือ landmark ก็อยู่ที่ประมาณขอบตรงนี้มันอย่างที่อาจารย์ออฟว่าคือมันคลำง่ายนะเราจะคลำขอบตรงขอบมุมนะเขาเรียก supero posterolateral corner นะเข้ามาประมาณสองเซนแล้วก็ลงมาประมาณสองเซนนะครับทิศทางตัวนี้ก็คือชี้ไปที่ coracoid process นะนะครับปัญหาที่พบก็คือถ้าคนไข้หนามากเนี่ยโอกาสเข้าเนี่ยต่ำเลยเพราะว่าเข็มนำไปยังไม่ถึงแคปซูลเลย เจอไขมันหนาๆอยู่ด้านหลังเพราะว่าหัวไหล่เราเนี่ยมันอยู่ค่อนด้านหน้านะครับ นะอันนี้ก็คือตัว posterior injection นะครับแต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าสมมุติเราต้องการจะฉีดเข้าในจอยด้วย subacromial ด้วยอันนี้ดีเพราะว่าเราสามารถจะมุดเข้าจอยก่อนนะครับแล้วถอยเข็มมาแล้วเสยเข้า subacromial นะอย่างเช่นคนไข้ที่เป็น frozen shoulder แล้วมี impingement ด้วยอันนี้เราสามารถจะแชร์รูเดียวได้ทั้งในจอยแล้วก็ subacromial space ด้วยนะฮะ ต่อไปก็คือการฉีดด้านหน้านะครับ ฉีดด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีช่อง ถ้าเราคลำดูด้านหน้าเนี่ยใต้ AC joint มันจะมี soft spot อยู่นะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีร่องได้ให้ให้เราฉีดด้านหน้าได้ตลอดเลย แต่ว่าจะต้อง lateral ต่อ coracoid process นะครับ ถ้าใครเคยฉีดด้านหน้าก็จะรู้ว่ามันค่อนข้างเจ็บนะคนไข้ส่วนใหญ่จะมาบ่นว่าฉีดแล้วมันเจ็บมากด้านหน้าเนี่ยนะฮะ แต่แต่ก็เป็นอันที่หลาย ๆ หมอชอบฉีด เช่นหมอเอ็กซเรย์นะหรือว่า หมอ shoulder surgeon เราบางหลายคนก็ชอบฉีดด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่มันตื้นนะฮะมันตื้นนิดเดียว เราใช้เข็มเนี่ย ถ้าถ้าเคยดูเวลาทำ Bankart สองกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่าเข็มธรรมดาเนี่ยนิ้วครึ่งเนี่ยถึงแน่นอนนะครับ ไม่ค่อยมีประเด็นว่าไม่ถึงนะครับ แต่จะมีประเด็นเรื่องเจ็บมากกว่านะ ทิศทางก็คืออยู่ใต้ AC joint นะครับ พอยเข็มลงนะแล้วก็เอียงออกประมาณสัก สิบห้า องศานะถ้าเราชนตัว cartilage ปึ๊กก็คือเข้านะคล้ายๆกันกับทางด้าน superomedial นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเคสคนไข้ มี osteoarthritis ของ shoulder อันนี้หลังเสร็จฉีดยานะ พอฉีดปุ๊บเนี่ยนะป้าก็รู้สึก ดีขึ้นนะ นะแกก็จะเบาป้านี่แกเป็น โอ เอ หนักเลยนะแกมาฉีดเลยทุกหกเดือนเลยอะ แกบอกไม่ผ่าหรอกหมอป้าแปดสิบกว่าแล้วนะฉีดเสร็จแกก็กระฉับกระเฉงทำนู่นทำนี่นะ happy
เมื่อก่อนอาจารย์บัญชาป่ะครับ
ครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ก็
สิบซีซีเยอะไหมแอร์เนี่ยหรือว่า
เอ้ยไม่ไม่อันนั้นอันนั้นนิดหนึ่งแต่จริงๆไม่ไม่ได้ฉีดถึงสิบ
ใช่ไหม
ฉีดนิดเดียวปกติสักสามซีซี นะแต่ว่าฉีดตอนที่ฉีดนั่นคือให้ดูว่ามี
อาจารย์
back flow แค่ demonstrate ให้ resident ดูปกติแล้วฉีดนิดเดียวนะ อันนี้ก็คือการฉีดทางด้าน superomedial นะครับ อย่างเคสที่อย่างเคสเนี้ยคนไข้ก็เป็น โอ เอ แต่ว่าแกปัญหาหลักแกอยู่ที่ล็อก แกมี loose body เต็มข้อเลยนะคนนี้ผมคุยกับแกแล้วก็คือส่วนใหญ่ โอ เอ shoulder ไม่เหมือน โอ เอ knee นะ shoulder เราไม่ได้ใช้เดิน knee เนี่ยมันต้องเดินทุกวันถูกไหมงั้น โอ เอ knee เนี่ยมันจะ tolerate ไม่ค่อยได้แต่ shoulder เนี่ยคือเขาใช้น้อยหน่อยเขาก็อยู่ได้คนนี้ปัญหาของเขาคือล็อกขยับแล้วมันตึ๊กมันติดต้องเขย่าให้เข้าที่งั้นคนนี้เนี่ยผมก็เข้าไปเอา loose body ออกไม่ได้เปลี่ยนหัวไหล่นะเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาฉีดยานะแกก็อยู่ได้happy นี่อยู่มาห้าปีแล้วยังไม่ต้องเปลี่ยนหัวไหล่นะ นะครับงั้นผมคิดว่ามี indication พอสมควรนะฮะในคนไข้ที่เป็น osteoarthritis ของ shoulder นะครับนะขอให้แกไม่เจ็บนะ stiff น้อยลงขยับได้ก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี approved indication ใน shoulder ด้วยนะครับ นะอีกอันนึงคือฉีดเข้า subacromial space นะครับ subacromial space ก็จริงๆแล้วเป็นอันที่เราฉีดเยอะกว่าด้วยนะฮะเราฉีดเยอะกว่าด้วยแล้วผมคิดว่า general ortho เนี่ยฉีดได้นะครับ rheumato rehab ฉีดได้ไม่ไม่ยากเลยนะก็จะมีการฉีดสองทางด้วยกันก็คือหลังกับฉีดข้าง ไม่มีการฉีดหน้านะหน้าไม่พูดถึงเลย การฉีด subacromial จะมีฉีดหลังกับฉีดข้างนะฮะฉีดหลังเนี่ยมันจะต่างจากตัวฉีด intra-articular นิดหนึ่งก็คือว่าจะสูงกว่าเมื่อกี้ที่ intra-articular เราสองเซนสองเซนใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้เราจะฉีดชิดหลังคาคือชิด acromion เพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องการโดน rotator cuff ถ้ายิ่งต่ำเท่าไหร่จะยิ่งโดน rotator cuff อันนี้เราต้องการให้มันชิดหลังคาไว้นะฮะนะ
The landmark is the, the corner,
แลนมาร์กนะครับ
okay, and identify the lower border of the scapula direction toward
ค่ะ
this area, okay, the anterior.
ระหว่าง A C joint แต่นี่มันอะไรที่เราสร้างเวลาเอียงเข็มเราจะเอียงขึ้นนะ
Okay. So we tilt up about thirty degrees like this, then hit the bone, right?
Yes.
Hit the bone, and then we walk underneath the bone,
Mm-hmm.
okay, into subacromial space. Okay, this will make sure that you not inject into the rotator cuff. Okay, this is the direction.
อันนี้เราจะใช้ volume นะครับ subcutaneous space แต่ว่าแบ่งอาจารย์เบอร์แล้วก็ตอนนี้
If you tilt down, you can inject into the cuff,
ทำวิจัย
but just make sure that you are underneath the,
The bone.
the bone, right, in the
Yes, sir.
standard เขาก็จะแนะนำว่าแปดซีซีแปดซี
subacromial space.
ซี
Okay, and you should use the needle one point five inches,
ใช่
because the short needle sometimes is not long enough to go into the subacromial bursa.
ไม่ไม่เราต้องทำให้ดีเขาบอกว่าถ้าถ้าคนไข้รายใหญ่
Use ten C C.
เนี่ยบางทีมันไม่ถูกเราจะเปลี่ยนไปฉีด lateral พอ lateral เนี่ยมันจะ เข้าไป
So after five minutes, you test it again, the motion and also the special test.
สิบซีซีนี่อาจารย์แบ่งเป็น fan shape หรือว่า
ไม่ได้แบ่งจนเป็นเบิร์กก็คือเราพุ่งเป้าไปที่ตรง anterior bursa นะชิดขอบแล้วก็ไหลเข้าไปแล้วก็จะค่อยๆบางทีมันจะมีพวก bursal tissue ติดปลายนิดนึงอาจจะต้องขยับนิดๆหน่อยๆแล้วค่อยๆเดินยา
ผม
นะครับอาจารย์เบิร์กว่าไงฮะ
ผมฉีดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันเป็น diagnostic กับ therapeutic test นะครับสำหรับคนที่สงสัยคนไข้เป็น
ครับ
tendinitis เฉยๆเคยเจอไหมคนไข้ที่เจ็บไหล่แล้วพอตรวจแล้ว
เจ็บมาก
จน test มันเกรดสี่อ่ะ
อืม
แต่เกรดสี่เพราะว่า pain เพราะว่า
เพน
inflammation บอกไม่ได้ แล้วพอฉีดเสร็จปุ๊บ immediate effect คือ Xylocaine
ครับ
ใช่ไหมฉีดปุ๊บ test ปั๊บเนี่ยถ้า strength มันกลับมาห้า เนี่ย most likely ที่จะไม่ tear หรือถ้า tear อาจจะเป็น tear เล็กๆ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
definite นะ แต่ว่า test ซ้ำแต่การฉีดของผมผมจะฉีดเป็น
ใช่
fan shape ผมฉีดแค่ไม่เกินสามซีซีก็คือไอ้หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งเนี่ยฮะ Xylo Xylone สักหนึ่งจุดห้าคือสิบเนี่ยมันเป็น
ครับ
original ของของ Neer เนาะใช่ไหม
ครับ
ซึ่ง Neer มันก็ prescribe เป็น Xylocaine เลยสิบซีซี
ใช่
แต่ว่าผมใช้ไม่เยอะมากก็ได้ผลดีนะฮะก็ก็ลองลองลองดูก็ได้
ครับ คือ <coughs> ไอตัว Xylocaine ที่เยอะเนี่ยมันก็ดีในแง่ของ relief pain แต่ว่ามันก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของบางคนเนี่ยฉีดแล้วก็มีอาการของ Xylocaine นะเราก็กลัวเหมือนกันในการที่ใช้ volume เยอะนะครับก็
อีกนิดนึงครับเออคือจำนวนที่มีแค่สามซีซีที่อาจารย์เบิร์ตถามเนี่ยครับคือถ้าพูดถึงการที่มันจะเคลือบเข้าไปใน
ครับ
space ที่ใหญ่ขนาดนี้นี่มันจะนำยาเข้าไป
ส่วนส่วนตัวเนี่ย ยาจริงๆมันคือปริมาณยาของ Canalone ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเท่าเท่ากันอันนี้
พอครับ พอฉีดเสร็จนะคนไข้หมุนไหล่ฮะ
ต่าง ใช้ mechanic เอา
ครึ่งครึ่งนาทีนะ
ใช่ ให้มันกระจายคือฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ย
แค่แค่มา แค่แค่มากอดอาจารย์บัญชานี่ก็หมุนไหล่แล้ว
ยกแขนขึ้นหมอดูค่ะ
ฉีดเสร็จต้องขยับนะฮะขยับออกมาให้ยามันกระจาย
ดีขึ้นไหมครับ ดีไหมเมื่อกี้หมอดันงี้เจ็บมากเลยใช่ไหมครับ
บอกคือฉีด
อันนี้ดันงี้เจ็บไหมครับ
ถ้าทับที่แผลเนี่ยก็จะดี
ไม่เจ็บแล้วเนาะ
นะ
ถ้าเมื่อกี้อีกท่าที่เจ็บคือท่านี้นะครับ คุณหมอบิดอย่างนี้เมื่อกี้เจ็บมากใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้หลัง
ตอนนี้เจ็บไหมครับ
หน้าตาไม่เจ็บละ
So listen, this is pre and post injection, okay? So the pre-injection, okay? Is positive.
นะหลังฉีดมันก็จะดีขึ้นทันทีนะฮะก็เหมือนกับว่าเป็นหมอเทวดายาวิเศษอะไรเงี้ยคนไข้ก็จะพูดกันนะแต่จริงๆมันก็คือออกฤทธิ์ของยาชาแหละนะครับเวลาที่อันนี้ก็เหมือนกันฉีด subacromial นะนะถ้าเจ็บอาจจะมีการสเปรย์แล้วก็ใช้ยานะครับกรณีที่อย่างที่อาจารย์ออฟว่าคือถ้าคนไข้ดูหนามากนะครับยาอาจจะเข้าไม่ถึงเราก็จะเปลี่ยนมาฉีดที่ตรง lateral side ตรงนี้เราจะแบ่งขอบ acromion เป็นสามส่วนนะครับเราจะอยู่ที่บริเวณขอบ anterior one third นะครับเข็มเนี่ยก็จะคำขอบวิธีคำขอบผมแนะนำให้ใช้เล็บจิกใช้เล็บเนี่ยคำแล้วเอาเล็บจิกมันจะได้ขอบชัดๆว่าอยู่ตรงไหนนะเสร็จแล้วเราก็จะ mark จุดนะทายาเราไม่จับละนะครับ non touch นะนะเสร็จแล้วเวลาเข็มเข้าเนี่ยเราก็จะเข้าไปเนี่ย touch ตัวนะเข้าไป touch acromion ก่อนนะขอโทษนะก็คือ
นิดเดียวนะครับ
นะชนขอบนะชนขอบแล้วก็ยา
ที่ตะโกน
จริงๆตรงนี้เนี่ยเข็มนิ้วหนึ่งก็ถึงแล้ว นะไม่ต้องใช้เข็มยาวนะครับเพราะว่าบางทีใช้เข็มยาวมันจะเลยไปถึงตรง เอ ซี joint มันจะมุดเข้าไปด้านในซึ่งตรงนั้น fat เยอะ นะครับงั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าเข็มหนึ่งนิ้วก็พอละยาก็จะกองอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็คือการฉีดในคนไข้ที่อาจารย์ออฟ mention ถึงคือหนา fat เยอะฉีดเข้าด้านหลังยาไปไม่ถึงนะให้ฉีดเป็น lateral subacromial injection นะครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับอาจารย์
ครับ
ตรงไอ้เวลาเทคนิคการฉีดก่อนที่จะเข้าไปข้างในลึกๆเนี่ยครับ space ข้างนอกเนี่ย nerve มันเยอะครับบางคนเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าหากว่ามี syringe เล็กอีกอันหนึ่งสำหรับ draw ยาชา แล้วก็ฉีดให้มันเป็น wheal ขึ้นมาหน่อย มันจะช่วยทำให้คนไข้รู้สึกสบายใจ แล้วพอเราแทงเข็มหนักเข้าไปเนี่ยยาวๆเนี่ยคนไข้จะไม่อย่างเมื่อกี้ผมเห็นคนไข้แอบสะดุ้งอยู่ เพราะอาจารย์เข้าไปถึง
อืม
space ข้างในเลย
อืม จับผิดพี่อ่ะ ไอ้ออฟ นิดนึง
อาจารย์บัญชาผมถามถามถามนิดนึงเห็นอาจารย์ชันบัญชาใช้เอทิลอ่ะผมก็ชอบนะเอทิลคลอไรด์
ครับ ครับ
sterile เอทิลคลอไรด์อะไรเงี้ยผมไม่มีผมไม่มีคำตอบจริงนะ
ต้อง ต้องสเปรย์แล้วเราก็ต้องฟอกอีกทีหนึ่งนะคนไข้จะสบายนะเวลาที่โดนสเปรย์เย็นเนี่ยนะครับตอนเข็มเข้าเนื้อมันจะไม่เจ็บนะครับ ก็แต่ส่วนตัวผมพี่ไม่ได้ใช้ Xylocaine บน skin เพราะว่าเข็มมันเบอร์เดียวกันพี่เบอร์ใช้เบอร์ยี่สิบห้าฉีด Xylocaine กับเข็มเข้าเนี่ยก็อันเดียวกันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะบอกว่ามันเจ็บตอนผ่านเนื้อแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจ็บละ
ผ่านข้างในไม่เท่าไหร่
เออข้างในไม่เท่าไหร่นะอันนี้ก็เหมือนกันคุณป้าก็ฉีด subacromial นะ
สะดุ้งไหมสะดุ้งไหมดูดิ
นะครับ
โอเคนะ อันนี้เป็น lateral border ของ acromion นะอยู่ที่ anterior one third คุณยายเจ็บนิดเดียวนะครับคุณยาย นิดเดียวนะคะ เข้าไปชน bone ก่อนนะ ชน bone เสร็จปุ๊บ walk walk ลงล่างปุ๊บเข้าแล้วนะ
นะ
Yeah, so this is lateral approach to subacromial space.
เข้า subacromial space ก็เหมือนกันคือเราก็
ปวดไหมครับคุณยาย
คือคนไข้ที่ cuff tear ก็ฉีดได้นะ คือมันมีpaper บอกว่า cuff tear
อืมลืมละ
ว่า
อืม
หรือทำให้ cuff tear หรือเปล่าคือถ้าเราฉีดไม่ได้เข้า cuff เนี่ยโอเคแล้ว cuff tear เนี่ยส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องผ่าตัดนะฮะเพราะมีคุณป้าคุณยายเต็มไปหมดที่ cuff tear แกก็อยู่ได้ด้วยยาฉีดอาจารย์เบิกรู้ดีว่าคิวแกนานนะแกก็ซัดเข้าไปแล้วก็ป้าก็หายไปเลยบางทีคิวแกสองปีอะไรเงี้ยนะมาอีกทีก็ป้าหายไปแล้วหรือบางทีป้าก็บอก ป้าไม่อยู่แล้วนะหมอป้าไม่รอแล้ว เยอะเยอะ เจออาจารย์เบิก
หายปวดก่อน
หายหายไปก่อน นะฮะ โอเค อันนี้ก็มี paper ของ เอช เอ ใน shoulder นี่เยอะพอสมควรนะฮะ ก็เป็นตัวที่ proof นะฮะว่ามันได้ผลดีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันใน cap tear arthropathy ผมผมดูแล้ว paper มันออกมาโอเค แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะไม่ค่อยคนไข้จะไม่ค่อย response เหมือน osteoarthritis เพราะตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของ mechanic ที่เสียนะฮะ อย่าง cap tear arthropathy เนี่ยหัวมันลอยชนหลังคา การฉีดยาก็โอเคก็จะช่วยได้บ้าง แต่ว่าคนไข้ก็จะยังยกแขนไม่ขึ้นนะฮะอาจจะลดเรื่อง pain นะครับนะนะครับ เอช เอ ใน shoulder นะก็มีการพูดถึงนะแล้วเป็นยาที่ค่อนข้าง safe นะโอเคครับ สรุปก็คือ indication ก็ใช้ในพวก large joint นะครับ ที่ที่คนไข้มีอาการแล้วก็มี structural นะ efficiency ฉีดก็ประมาณ สาม เข็มนะ ก็มี paper พูดถึงใน frozen shoulder ด้วยนะครับนะมี paper ออกมามากขึ้นเกี่ยวกับ extend indication นะครับของตัวตัว visco supplement นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ไทย เอฟ ดี เอ approve นะฮะอันนี้ใช้ในการฉีดคนไข้ที่เป็น โอ เอ hip shoulder ankle แล้วก็ knee นะครับ โอเคครับนะก็เป็นยาที่อยู่มานานนะฮะ มากกว่าเจ็ดสิบประเทศทั่วโลก แล้วก็มีความปลอดภัยนะนะครับ เป็นสปอนเซอร์งานลอนดอนด้วยครับ สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็มีปัญหา adverse event หรือว่ามี side effect เนี่ยน้อยมากนะที่ report ก็คือน้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด event ใน หนึ่งแสน injection นะครับ